สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสอง เป็นวันมรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก เป็นวันละสังขารของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาทองสุขสำแดงปั้น ผู้เป็นครูสอนสมาธิคนแรกให้กับคุณยายอาจารย์ของเรา สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นวันสลายร่างของคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ครูผู้สืบสายธรรม และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของการสร้างวัดพระธรรมกาย สาม กุมภาพันธ์ วันมหาปูชนียาจารย์